เอายังไง ซาร่า เคลื่อนไหวล่าสุดแบบนี้ หลังขึ้นสถานะแต่งงานหนุ่มสิงคโปร์ เป็นที่ฮือฮาอีกครั้งสำหรับประเด็นความรักของซาร่า คาซิงกินี ที่เมื่อไม่กี่วันมานี้เธอขึ้นสถานะในเฟซบุ๊กเป็นสถานะแต่งงานแล้วกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ ซึ่งเฟซบุ๊กของฝ่ายชาย ชื่อว่า Daryl Cai ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนดังและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีจำนวนมาก แต่ล่าสุดพบว่าโพสต์ที่ขึ้นสถานะแต่งงานกันแล้วในเฟซบุ๊กที่เป็นประเด็นอยู่นั้นได้หายไปจากเฟซบุ๊กซาร่าแล้ว งานนี้ก็ทำเอาหลายคนต่างงงและสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่ซ่อนหรือเปล่า แต่สถานะที่เฟซบุ๊กของฝ่ายชายยังขึ้นสถานะแต่งงานกับซาร่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2023